ไหน เออ ใช่ โอ้ ดกเหลือเกิน ไปเดินดูทางนู้นอีกนะ ดกมากมายก่ายกอง ภูพิงพาชมมะม่วงสวนดาร์ลิงเนาะ ดกจริงเลย ดกมากมายก่ายกอง บรรยากาศก็เย็นๆด้วย โอ้ นี่ไง มะม่วงอะไร มะม่วง
อันนี้ก็สุกแล้ว
น้ำดอกไม้ ที่ไหน ยังไม่แก่เต็มที่ลูก ยังไม่แก่เต็มที่ ไหน อ๋อ อ๋อ นี่มาดูสิ โอ้ ดกเลยฮะ ดกมากมายก่ายกองเนาะ
ว้าว
<laughs> ไหน โอ้ ดกแท้เลย มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะ
Yes!
ดกจริงๆ ดกแบบไม่ต้องเกรงใจใครเลยดูสิ โอ้ ดกมากมายก่ายกอง เออ โอ้ ดก นู่น ดกเลยมะม่วงอะไรไม่รู้ เพ่งเพ่ง กล้วยเราอะ ไป ทุกต้นเลยเนาะเพ่งเนาะ อ๋อ ดกมากมายก่ายกอง เอ๊ะ เออ ยืนยืน โอ้ มะม่วง มะม่วง น้ำดอกไม้สีทอง ดกแท้ ไป
ต้นกล้วย
เออ นี่ไงมะเขือ ออกลูกแล้วเนาะ มีถั่วด้วย
ก็โตแล้ว
ฮะ อ๋อ เออ นี่ไง มะเขือ <laughs> โอ้โห ออกเครือแล้ว จริงด้วย เนาะ นี่ไง ชี้ลูก ออกเครือแล้วเนี่ย ดูสิ สุดยอดเลย ได้กินแน่นอนเลย กล้วย กล้วยเต่า กล้วยเต่า นู่นก็มีนู่นน่ะ ไหน โอ้ วิธีเก็บกล้วยเนาะ ดูสิ อ๋อ ใส่ถุงห่อเอาไว้ นู่นน่ะ สองเครือ เยี่ยมจริงๆเลยวิธีรักษากล้วยให้ผิวสะอาดสะอ้าน เยี่ยมจริงๆ ฮะ นู้เตโจล ตาเซจีรต่อ ต้นลำไยในมืดเสียตารือ
ตายแล้วเหรอ
ยังไม่ตายแน่ตัวมือนูตารือ
ไม่ตายอ่ะ
<laughs> นี่เขาเรียกลำไยตาย นู่น นี่ปีนี้นะ ที่พิงอยู่เป็นพรีเซนเตอร์น่ะนู่น <laughs> อ้าวกล้วยเราลืมเลยดูสิพิง มาเปิดดูสิ เปิดดู ลองเอามีจับดินนะร้อนร้อนร้อนลูกเปิดดีสิ ดูสิสุกหรือยัง เอานั่นเสียบลงมา ใช่ทำแบบนั้นแหละ ดึงมา ไม่ได้ไม่ได้แป๊บ ฮะแป๊บหนึ่งก็ เอากด เนี่ยสุดยอดเลย เชฟภูพิง บีอีก
Wow.
แล้วจะมาใส่ตอนนี้เลยลูก จะบีแตกแรงนะโอเค สุดยอดจริงๆ พาจิบกล้วยมาใส่นี่เอาที่คีบมาลูก อันที่คีบไปไหน เอาคีบมาลูก คีบมาใส่
อันนี้เสร็จยัง
ใช่คีบมาใส่ แปะอีก ได้ไหม ต่อไปเรามากรอบปอกกล้วยต่อ เชฟผู้พิงทำต่อแล้วนะ เอากี้มานั่งต่อมาลูกมา นี่ปอกแล้วอบต่อ ยังกินไม่หมดเหรอมันร้อนอยู่เหรอไหนชิมดูสิร้อนไหม จับตัวล่างร้อนมากเลย อร่อยมากเลยเนาะ
อันนี้ของอร่อย
ปอกมาลูกปอกทางนี้เลย
อันนี้13
13 ลูก
กัน
ใช่ อันนี้เก็บให้แม่กินด้วย
ก็ต้องรอ
เอาปอก แม่ไปไหนไม่เห็นมาเลย
แม่ไปส่งพ่อ
ตรงที่ไหน
วัดพระ
ตกลงกันแน่เอาไปส่งไหน
ที่ ไหน
อย่าคว้างไว้นี่แหละเปลือกไว้ทำปุ๋ยได้ลูก
น่าจะวัด ฮะน่าจะวัด โอ้วัดเหรอน่าจะไปดูหมันอยู่
เอาใส่มา
ที่วัดเหรอลุงเหมือนก็ปลูกแบบ
ใช่ เนาะ
ตอนที่หนูยังไม่ ลุงเคยทำเหมือนพวกหนูแล้วเหรอยังไม่
อ่ะ ปอกใส่หมดนี่แหละ เราจะไปอบต่อ กี่ลูกนะ13 ลูกใช่ไหม
ฉัน
เราจะอบต่อ
คนกินก็กิน
<laughs> คนทำก็ทำไปใช่ไหมปอกก็ปอกไป ไม่มาแล้วมั้ง
ยัง มาแล้ว หรือเปล่าเดี๋ยวไป
เอ็ง
คน
จะไปไหนอ่ะ อ๋อ ใช่ปอกให้ลูกเออปอกไปนั่นแหละไม่ต้องดึงออก มาได้ยัง ลูก นั่นแหละสุดยอดจริงๆเรียบร้อย
น่าจะมาแล้ว
เอ็งจำเสียงรถได้เหรอ
เสียงได้เลยแต่ไม่เหลือ
อืม อ๋อจำเสียงรถได้ใช่ไหมล่ะ
โอ้ เต็มแล้ว
เอาเรียงดีๆเรียงดีๆลูกโอเค เดี๋ยวเข้าอบเตาอบ
อ้าว
สีสันน่ากินจริงๆเลยอบเสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเรานำไปอบโตเนาะ เพื่ออะไรมากมายจัง อ่ะเตรียมเริ่มใส่เลยลูก ใส่ไปแล้วท่านผู้ชม เชฟภูพิงอบกล้วยสมุนไพรอร่อยเทแน่นอน <laughs> โอเค แล้วก็บิด เรียบร้อย <laughs> เก่งจริงๆ ต่อไปก็รอ เพื่อที่จะสุกในนาทีต่อไปตั้งกี่ชั่วโมง ตั้งกี่ชั่วโมงนะ
มาชี
กี่หนึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
1 ชั่วโมง
ไหน ใช่ไหม
1 ชั่วโมงด้วยกัน
อ๋อเดี๋ยวก็สุกนั้น สุดยอดจริง
ถ้าถึงเดี๋ยวก็สุกแล้ว
ๆใช่มันจะเด้งอะเนาะแล้วมันสุกเนาะ
ตอนนั้นอ่ะอันนี้ข้าวก่อนแต่อันนี้มันสุกแล้วไงตอนที่เราทำตอนนี้ตอนเช้า
อืม
จนถึงเที่ยง
โอ้โห จะนอนเฝ้าเลยเนาะ
แล้วถ้าน่าจะถึงบ่าย
อืม ใช่โอ้เนาะยาวนานเลย โอเคผู้ชม
แล้วก็ มืดแล้วก็ค่ำ
เนี่ยดูบรรยากาศมะม่วงดกดกเนาะ
แต่ตอนนั้นนะพวกเราถ่ายมะม่วง
เออใช่ตอนนั้นข้าเวลาทำมะม่วงกันเนาะ
ใช่
อร่อยไหมาดูสิลุงกินดู อันนั้นนะมาอันนั้นรสชาติอะไรมาอันนั้นนะ
มันไม่เป็นขนม
เหรอ
มันไม่ใช่ลิง
อืม มันเผ็ดอันเนี้ย รสชาติเผ็ด
สาลายเหมือนกันนะ
เผ็ดแบบพริกเลย อืม
ลุงแม่อันนี้ก็สาลายเหมือนกัน ลุงเนี่ย